สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแบ่งปันแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ประจำงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกสี่ นะครับ เราก็สามารถเอาไปลุ้นได้ทั้งรัฐบาลและออมสินนะครับ ผลงวดที่แล้วนะครับ อ่า เราก็เข้าทั้งออมสินรัฐบาลไทยนะครับ เข้าตัวเจาะ เจ็ดสอง นะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ ยินดีกับ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับเลขเด่นนะครับผม ห้า และ เจ็ด นะครับ ห้า และ เจ็ด นะครับ ฟัน ห้า มาให้นะครับผม ตัวเจาะนะครับห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า หก ห้า เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด เก้า เลขสามตัวนะครับผม ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด เก้า นะครับผม แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ก็แนะนำให้ซื้อล่วงหน้านะครับเนาะ ก่อน หนึ่งถึงสอง วันนะครับผม ถ้าเราไปซื้อ วันที่สิบหกนะครับ เราจะหาซื้อตัวเลขยากนะครับผมนะ ก็แนะนำให้ซื้อไว้ก่อนนะครับ วันนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ